ค่ะวันนี้เราจะมาทำพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนะคะหรือเขาเรียกเต้าฮวยมะพร้าวอ่อนนะคะสูตรนี้เป็นสูตรต้นตำรับนะคะตัวนี้ก็จะมีขั้นตอนนิดนึงนะคะเราต้องแยก น้ำมะพร้าวออกเป็น2ชุดนะคะ แม่ขุนทองก็จะใช้ อันนี้เป็นตัววุ้นนะคะ750 cc หรือ ml นะคะ750 ml นะคะแล้วก็เป็นตัวน้ำราดเขาเรียกนะคะเป็นตัวท็อปปิ้งที่เป็นน้ำแล้วก็มีเนื้อมะพร้าวด้วยนะคะอีก750 ml นะคะเพียงแต่2ส่วนนี้จะคล้ายกันยกเว้นน้ำราดจะไม่มีตัววุ้น นะคะจะไม่มีผงวุ้นนะคะผงวุ้นจะทำเฉพาะตัววุ้นเท่านั้นนะคะตัวนี้นะคะเราก็แยกเป็น2ชุดนะคะแม้แต่น้ำตาลนะคะน้ำตาลทรายเราก็แยกเป็น2ถุงนะคะทำสัญลักษณ์ไว้นะคะน้ำตาลทรายถุงละ60กรัมนะคะ แล้วก็มีวิปครีม125 ซีซีนะคะ2ชุดเลยนะคะ ทั้งน้ำราดแล้วก็ตัววุ้นตัวพุดดิ้งตัวเต้าฮวยนะคะ เราแม่ขุนทองจะใช้ วิปครีมยี่ห้อนี้นะคะเป็น Rich นะคะ ตัวยี่ห้อนี้นะคะแล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะไม่เกิน65บาทนะคะ55 50 55ถึง65นี่นะคะตัวนี้นะคะก็กล่องหนึ่งก็จะใช้ได้2รอบเลยนะคะอย่างนี้นะคะ ตัวนี้125 ซีซีนะคะไว้2ชุดเลยนะคะทำ2ชุดไว้นะคะ เสร็จทีนี้ก็จะมีเนื้อมะพร้าวนะคะสัก2ลูกนะคะอันนี้แม่ขุนทองทอนส่วนลงมานะคะให้มันเป็นครึ่งหนึ่งของส่วนนะคะถ้าใครอยากได้ปริมาณเยอะๆก็เพิ่มส่วนเข้าไปนะคะมันเพิ่มง่ายลดง่ายนะคะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวอันดับแรกเราจะต้องทำตัววุ้นก่อนนะคะ เราก็จะต้ม เราก็จะเตรียมนะคะน้ำตาลทรายนะคะแม่ขุนทองจะเตรียมน้ำตาลทรายไว้2ส่วนนะคะอันนี้ไว้น้ำราดนะคะ60กรัมนะคะ อันนี้ตัววุ้นนะคะแม่ขุนทองก็จะผสม ผงวุ้นลงไปเลย1ช้อนชานะคะผงวุ้นเราใช้แค่1ช้อนชานะคะใส่ไปในน้ำตาลเลยนะคะถุงใหญ่เนี่ยจะเป็นผงวุ้นนะคะพอใส่ไปแล้วนะคะก็จะมีเทคนิคของมันนะคะว่าเราก็รวบปากนะคะแล้วเราก็เขย่า นะคะเขย่าให้ ผงวุ้นนะคะ กับน้ำตาลทรายเข้ากันดีนะคะเวลาเราเอาใส่น้ำนะคะมันก็จะได้ไม่ลอยตัวไม่เกาะกันเป็นก้อนพูดง่ายๆนะคะตัวผงวุ้นนะคะน้ำตาลทรายกับผงวุ้นละลายเข้าไว้นะคะแต่อย่าให้สับสนระหว่างน้ำราดนะคะน้ำราดก็ถุงเล็กนะคะ ตัวผงวุ้นตัววุ้นนะคะตัวพุดดิ้งก็ถุงใหญ่อย่างนี้นะคะจะได้ตำง่ายๆนะคะเดี๋ยวเรามาต้ม น้ำมะพร้าวกันนะคะเพื่อที่จะทำตัวนะคะเดี๋ยวเราต้มไปเลยนะคะ ต้มให้เดือดเลย เดี๋ยวพอน้ำมะพร้าวเดือดนะคะเราใช้น้ำมะพร้าวทั้งหมดเลยนะคะจะไม่มีส่วนผสมอื่นนอกจากน้ำมะพร้าวนะคะสูตรนี้นะคะ น้ำมะพร้าวเพียวๆเลยนะคะ รอให้น้ำมะพร้าวเดือดนะคะ ความรู้นิดนึงนะคะวิปครีมตัวนี้นะคะยี่ห้อนี้นะคะ มันจะมี ความหอมของมันอยู่แล้วนะคะเราไม่จำเป็นต้องผสมกลิ่นวานิลาหรืออะไรลงไปนะคะเพราะตัวนี้เขาจะผสมกลิ่นวานิลาอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะมีความหอมละมุนของมันอยู่แล้วนะคะรสชาติอร่อยด้วยนะคะแต่ถ้าถามว่าใครไม่มีวิปครีมนะคะสามารถที่จะใช้นมสดได้ไหมนะคะก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะให้เอาเป็น full fat แล้วกันนะคะแต่รสชาติถามว่าแตกต่างกันมากไหม ตัวนี้ก็จะมีความมันมากกว่านะคะตัววิปครีมก็จะมีความมันมากกว่า เดี๋ยวรอให้น้ำมะพร้าวเดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ผงวุ้นกับน้ำตาลที่ผสมกันลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นตัวพุดดิ้งนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะปล่อยได้นะคะให้มันเดือดแต่พอใส่ผงวุ้นแล้วก็ตัวน้ำตาลไปแล้วนะคะต้องคอยคนตลอดเลยนะคะเพื่อให้น้ำตาลทรายกับผงวุ้นเดือดละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะกับน้ำมะพร้าวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เป็นตัวพุดดิ้งนะคะมะพร้าวน้ำหอมมาด้วยนะคะหอมหวานนะคะ แต่บางคนบอกว่าน้ำมะพร้าวเปรี้ยวนะคะจะทำได้ไหมแม่ขุนทองบอกเลยนะคะทำได้นะคะเพราะมันอยู่ในตัวน้ำมะพร้าวมันไม่ใช่เปรี้ยวเพราะว่าบูดนะคะเราสามารถที่จะทานได้เพราะเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำตาลไปอยู่แล้วนะคะอย่าไปซีเรียสกับมันนะคะ อันนี้เดือดแล้วนะคะ รีบใส่ไปเลยนะคะใส่ผงวุ้นกับน้ำตาลที่ละลายกันแล้วนะคะใส่ไปเลยแล้วก็รีบคนนะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ แล้วก็เดือดค่ะเราจะสังเกตนะคะตอนนี้ที่เราใส่ไปนะคะในตัวทัพพีนะคะยังมีผงวุ้นกับน้ำตาลอยู่เลยนะคะยังไม่ละลายหมดนะคะเราก็ปล่อยให้มันเดือดนะคะคนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าไฟแรงเราก็เบาไฟลงนะคะ แต่ยังไงต้องเดือดนะคะต้องเดือดตลอดเวลา นะคะแล้วจนเรา ก็ใช้ทัพพีเอานะคะอย่าไปเอาทัพพีสีขุ่นเกินไปนะคะเนี่ยเป็นทัพพีสแตนเลสนะคะมันก็สังเกตง่ายนะคะ ว่าตัวผงวุ้นตัวพวกนี้หมด ละลายหรือยังเริ่มแล้วนะคะเริ่มละลายแล้ว ตัวพุดดิ้งนี้สำคัญมากนะคะ ยังไงเราก็ต้องควบคุมตลอดเวลานะคะ แต่ตัวน้ำราดยังไม่เท่าไหร่นะคะยังไงก็คือมันไม่มีผงวุ้นนะคะ มันมีแค่น้ำตาลนะคะยังไงมันก็ละลายกันอยู่แล้วนะคะ แต่ตัววุ้นเราจะต้องควบคุมมากๆ เริ่มละลายแล้วนะคะ ถึงละลายแล้วนะคะเราก็ต้องต้มต่อไปอีกสักนาทีหรือ2นาทีนะคะ ดูนะคะ ไม่มีผงวุ้นกับ น้ำตาลนะคะเกาะติดทัพพีแล้วนะคะ ค่ะ ผงวุ้นละลายกับน้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ปิดเตาเลยนะคะ ทองก็จะกรองนะคะ กรองน้ำมะพร้าวผงวุ้นแล้วก็น้ำตาลพักไว้ในหม้อนะคะเดี๋ยวรอให้อุ่นตัวเราค่อยใส่วิปครีมลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต้มน้ำราดกันต่อเลยนะคะ อันนี้เราจะต้มตัวน้ำราดนะคะ พูดถึงเป็นท็อปปิ้งนะคะ เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวนะคะลงไปเลยที่เราจะหั่นเล็กๆไว้นะคะแบบนี้นะคะจะได้ทานง่ายๆนะคะ ใครจะใส่มากกว่า2ลูกก็ได้นะคะปริมาณตามชอบเลยนะคะ ลงไปต้มพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ นี่นะคะพอเริ่มร้อนแล้วเดือดนะคะ แม่ขุนทองก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะพอน้ำตาลทรายละลายเราก็ยกลงได้เลยนะคะตัวนี้ ไม่ต้องใช้เวลานานมากเหมือนตัวพุดดิ้งหรือตัวเต้าฮวยนะคะ เนื้อมะพร้าวรวมไปด้วยนะคะก็เท่ากับฆ่าเชื้อไปด้วยนะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะสูตรนี้นะคะสามารถที่จะทำไว้ปริมาณมากๆนะคะแล้วก็ฟรีซไว้ได้เลยนะคะเวลาเราจะออกมาทานนะคะก็ตอนกลางคืนรู้ว่าจะทานพรุ่งนี้นะคะเราก็ออกมาไว้ช่องธรรมดานะคะ แบบนี้นะคะก็จะสามารถที่จะคลายตัวแล้วกลับมาอร่อยเหมือนเดิมนะคะไม่ได้มีค่ะเราก็จะเอาตัวน้ำราดนะคะมากรองเอาเนื้อมะพร้าวออกนะคะแยกกันนะคะ แยกเนื้อมะพร้าวกับน้ำออกนะคะ แยกออกมาเลยนะคะ นะคะแยกออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักให้ ตัวน้ำราดตัวนี้นะคะเย็นตัวแล้วเราค่อยใส่วิปครีมนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นตัวพุดดิ้งนะคะแม่ขุนทองเอามาหล่อน้ำนะคะ มันยังไม่เย็นตัวเลยนะคะเอามาหล่อเอาน้ำใส่น้ำเย็นใส่นะคะ แล้วเราก็เอาคอยคนนะคะ ให้มันเย็นตัวพอที่เราจะเอามือจุ่มลงไปได้นะคะแล้วเราก็จะได้ใส่วิปครีมนะคะ คนไปอย่างนี้นะคะ เพราะตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญนะคะตัวพุดดิ้งหรือตัวเต้าฮวยตัวนี้ เป็นตัวหลักของเราเลยนะคะ พอน้ำข้างนอกมันร้อนใช่ไหมคะเราก็คอยเปลี่ยนน้ำให้มันเย็นแล้วตัวพุดดิ้งเราก็จะได้เย็นตัวเร็วๆนะคะ เดี๋ยวแม่ขุนทองจะทดลองดูนะคะว่าเย็นตัวหรือยังนะคะ มือล้างแล้วนะคะก็จุ่มลงไป โอเคแล้วนะคะ ตัวพุดดิ้งของเราก็เย็นตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมานะคะ เราก็ทำกับน้ำราดแบบนี้เหมือนกันนะคะเอาน้ำหล่อแล้วก็ค่อยๆคนเอานะคะ แม่ขุนทองก็จะใส่ วิปครีมลงไปเลยนะคะ น่าทานเลยนะคะ หอม ก็เดี๋ยวเราต้องเอา ถ้วยที่ใส่วิปครีมตัวนี้นะคะ เอาไว้ หยอด พุดดิ้งลงถ้วยได้นะคะไม่ต้องไปล้างค่ะก็เอาน้ำ มะพร้าวที่เป็นตัวพุดดิ้งล้างตัวภาชนะไปด้วยนะคะเสียดาย สูตรนี้รับรองเลยอร่อยมากนะคะเป็นสูตรต้นตำรับจริงๆนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็จะเริ่ม หยอด ตัวพุดดิ้งเลยนะก็มีถ้วยพุดดิ้งนะคะน่ารักน่าชังนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีฝาของมันนะคะแพ็คหนึ่งน่าจะ40กว่าบาทมี25ถ้วยนะคะ ค่อยๆเรียงไปนะคะ แล้วก็เท อันนี้น่าจะได้หลายถ้วยเหมือนกันนะคะ แม่ขุนทองจะเทแล้วนะคะ เทไม่ต้องเต็มถ้วยนะคะ ครึ่งถ้วยพอนะคะ รอให้เซตตัวเดี๋ยวเราก็จะมีน้ำราดอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่อยๆใส่ไปนะคะ เป็นฟองเป็นอะไรก็ช่างมันนะคะ พอเดี๋ยวเรามีน้ำราดทับนะคะ ไม่ต้องไปเคลียร์ฟองออกอะไรนะคะ ก็ได้หลายถ้วยเหมือนกันนะเนี่ย สรุปแล้วก็ได้8ถ้วยนะคะ ค่อยๆเทเฉลี่ยกันไปนะคะ ค่ะ เราหยอดตัวเต้าฮวยหรือพุดดิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปวางให้เซตตัวนะคะ หรือนำเข้าตู้เย็นได้นะคะ เซตตัวไวๆ เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำราดกันนะคะ มาจัดการกับน้ำราดกันนะคะ หลังจากที่แม่ขุนทองเอาพุดดิ้งหรือเต้าฮวยเข้าตู้เย็นแล้วนะคะ ให้มันเซตตัวนะคะ มันก็เซตตัวแล้วนะคะ เห็นนะคะ เด้งดึงเลยนะคะ นุ่มๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาน้ำราดนะคะ ปล่อยตัวให้อุ่นตัวแล้วนะคะ แม่ขุนทองก็จะใส่วิปครีมลงไปเลยนะคะ จะได้ไม่แยกชั้น ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ แบ่ง นะคะ แบ่งเนื้อมะพร้าวอ่อนใส่ลงไปแต่ละถ้วยนะคะ ให้มีปริมาณใกล้เคียงกันนะคะ ค่ะ ดูความเด้งดึงนะคะ จะน้อยจะมากก็เฉลี่ยกันไปนะคะ น้ำราดเหลือเราก็เอาไปทานเล่นได้นะคะ หรือจะใส่ของหวานนะคะ ใส่เป็นน้ำแข็งใสได้นะคะ ใส่เป็นลอดช่องน้ำกะทิอะไรได้หมดนะคะ จะอร่อยกลมกล่อมเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักเลยนะคะ ตักใส่ลงไปในถ้วยนะคะ นี่นะคะ ให้เต็มถ้วยเลย ค่ะ ใส่ไปให้เต็มถ้วยเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำราดก็ยังอยู่กับเราเยอะเลยนะคะก็เก็บไว้นะคะเก็บได้นานเหมือนกันนะคะ อันนี้ถ้าฟรีซไว้ก็ได้2สัปดาห์ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ เต้าฮวยมะพร้าวอ่อนหรือพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนเรียบร้อยแล้วนะ